ตัวเดียวอ่ะ
กินต้มปลากับแซ่บแต่น้ำกับตอน
นี่ก็คือบ่อที่เราจะจับปลาฉลองปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์กันในวันนี้นะคะ อ้าวไกลทองลงเรือแล้วจ้า มารุ้นกันค่ะสองหนุ่มไกลทองมือปราบของเรานะคะ วันนี้จะมาจับชาละวันได้กี่ตัวนะคะ สมาชิกรอกินกันเยอะมากๆเลยค่ะ มือปราบสองหนุ่ม นี่ก็คือสมาชิกที่รอกินปลากันนะคะทุกคน โอ้โห ไกลทองของเราล่าชาละวันมาได้แล้วค่ะทุกคน โอเค พร้อมแม่ครัวพร้อมทุกอย่างพร้อมจะลงมือกันเลย มีมติว่านะคะ จะทำต้มยำปลาแล้วก็ลาบปลากันนั่นเองนะคะสองหนุ่มเก่งมากๆเลยค่ะ สมาชิกรอกินเยอะมากมากๆ <laughs> หากันแค่2คนนะทุกคน ก่อนจะเป็นอาหารก็ขอเซลฟี่กันคนละรูปสองรูปก่อนแล้วกันนะจ๊ะเจ้าปลา ปากแกจะใหญ่ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวจะเสร็จฉันแล้วล่ะ <laughs> ไม่ดราม่านะคะทุกคน เราไม่ได้จับกินทุกวันเนาะนะคะ ฉลองเทศกาลปีใหม่ ญาติๆฝั่งอีสานจะรู้ดีนะคะว่าทำปลากินกันแบบนี้มีความสุขกันแค่ไหนเลยนะคะ อบอุ่นที่สุดที่สุดเลยจ้า สาวๆก็เซลฟี่กันหน่อยนะคะ นี่ก็คือแม่เราส่วนกินปีโป้ขั้นเทพก็คือป้าเราเองค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ก็คือป้าเราเช่นกันคู่หูดูโอกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็คือสมัยที่ถ่ายกับหลานที่หลานยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โหคงขี่หลังไม่ไหวแล้วล่ะจ้า เด็กๆก็รอกินปลากันอย่างมีความสุขนะคะ อากาศมันร้อนก็กินปีโป้นิดนึงจ้าหลานๆกับลูกสาวเนาะ อันนี้ก็คือคุณยายอีกคนนึงนะคะ ก็คือน้องของพ่อเรานั่นเอง ถ่ายกับหลานตอนหลานโตขึ้นมาบอกว่าไหนเอามาเทียบกันดูซิกับตอนเด็กๆ <laughs> โตขึ้นเยอะเลยนะคะ จะไม่ให้เราแก่ได้ยังไงเนาะ <laughs> มาแล้วค่ะมือปราบชลวันของเราดับคาวกันหน่อยจ้า อากาศมันร้อนเด็กๆก็สนุกนะคะ ก็มีเด็กโข่งอยู่คนหนึ่ง <laughs> เอาละถึงเวลาที่มีความสุขที่สุดนั่นก็คือการกินนั่นเองนะคะ ถึงเวลากินแล้วจ้า กับข้าวก็พร้อมทั้งสองเมนูเลยนะคะ ก็คือเมนูต้มยำปลานะคะ แล้วก็ลาบปลานั่นเองนะคะ ก็กินกันไปคุยกันไปมีเครื่องดับคาวกันไปนะคะ ตามภาษาญาติพี่น้องนะคะ ฉลองวันสงกรานต์นานๆทีปีละครั้งก็จะมารวมญาติกันแบบนี้แหละนะคะ อันนี้ก็คือส่วนน้อยนะคะ น้อยประมาณ 10% นะคะ ปกติญาติเราจะเยอะกว่านี้เลยนะคะ ก็ด้วยช่วงเนี้ยเนาะ ช่วงที่โควิดระบาดนะคะ ก็จะรวมตัวกันได้นิดเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครว่างใครสะดวกก็ตามนี้เลยจ้าตัดบรรยากาศมาที่อีกวงหนึ่งนะคะ แยกกินกันเป็น2วงนะคะ วงนี้ก็จะเป็นสาวๆจ้า
อะไรเค็ม กดปะ ไม่เค็มเลยจืดจะตาย
น้องจอยนะคะน้อง
ไปกินมากคือเข้ม มันเริ่มอิ่ม มันอิ่มแล้ว ตอนแรกมันแซ่บ
กินต้มปลากับแซ่บแต่น้ำกับตอน
อีหยังบาดนี่
แซ่บหลายจนบ่ยั่ง
แซ่บแต่น้ำกับตอนเบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลดดิ
นั่นจะหัวที่ใกล้กับหัวกา
เหรอ เขารู้จักดีนะแล้วเขาหลับตาด้วยนะป้านุ้ย พรีเซนเตอร์เอ็มสปอร์ต ลอย
ถอดกางเกงออกแต่เว้ยหมอ
นี่ก็คือพี่สาวเราเองนะคะ เขาก็จะมีอะไรเล่นของเขาตลอดละค่ะ ฉีดปลวกมดแมลงสาบไล่สิ่งต่างๆที่มันจะกัดลูกกัดหลานก็เขานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคนเก็บเกี่ยวความสุข ไว้สำหรับสู้งานในเมืองกรุงกันอีก1ปี ปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก็ขอให้ปีนี้และปีต่อๆไปขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะคะ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพพลานามัยแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ